ถามว่าแล้วผู้หญิงฝรั่งกับผู้หญิงไทยต่างกันตรงไหน Waree Life Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำสวนอีกแล้วค่ะ มาทำอะไรวันนี้ มาใส่ปุ๋ยต้นกุหลาบค่ะ ก็หลังจากที่ ตัด กิ่งแต่งกิ่งเข้าไปได้สัก 2-3 อาทิตย์นะคะกำลังแตกยอดนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องมา ให้ปุ๋ยนี่ค่ะเขาจะมีปุ๋ยสำหรับให้กุหลาบโดยเฉพาะนะคะที่นี่ เขาจะแยกกันว่าเป็นปุ๋ยมะเขือเทศหรือปุ๋ยกุหลาบแต่ว่าปุ๋ยมะเขือเทศพวกผักสวนครัวเนี่ย วารีจะไม่ซื้อนะคะจะทำปุ๋ยออร์แกนิกเองแต่สำหรับกุหลาบเนี่ยก็จะซื้อเข้ามาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า ก็ต้องมาเรียนรู้อย่างที่เล่าไปนะคะว่าแม่บ้านต่างแดนนะคะ ทำไม่เป็นก็ต้องเป็นไม่เป็นก็ต้องหัดค่ะทำได้ทุกอย่างอย่างให้ปุ๋ยนี่ก็เหมือนกันหรือว่าตัดแต่งกิ่งกุหลาบก็เหมือนกันค่ะก็มาเรียนรู้ที่นี่นะคะว่าการตัดแต่งกุหลาบจะต้องทำยังไง
หรือว่า
เนี่ยค่ะกิ่งตัดแต่งกิ่งกุหลาบจะต้องตัดตอนไหน เพราะว่าผ่านฤดูหนาวมาในกิ่งเขาจะแห้งเหลือแต่ก้านเหลือแต่กิ่งนะคะไม่มีใบเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเล็มแต่งทรงพุ่มเขานะคะทีนี้ถามว่าจะต้องทำตอนไหน ก็มาเรียนรู้ที่นี่ค่ะว่าจะต้องทำในช่วงที่ก่อนที่ กุหลาบเขาจะแตกกิ่งถอดยอดออกมาค่ะ เพราะว่าถ้าเราตัดช้าเขาถอดยอดออกมาแล้วเนี่ย ลำต้นเขาจะสูบดูดน้ำขึ้นมาเลี้ยงยอดเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดในช่วงนั้น น้ำก็จะระเหยออกจากลำต้นมากก็จะเป็นการทำให้กุหลาบเขาคือไปกระทบกระเทือนการเจริญเติบโตหรืออาจจะทำให้กิ่งแห้งได้นะคะกุหลาบหรือต้นไม้อื่นในเมืองหนาวนะคะไม่รู้ว่าเมืองบ้านเราเป็นหรือเปล่านะแต่ที่เนี่ยเขาเรียนมากันแบบนี้นะคะก็คือจะต้องตัด ก่อนที่เขาจะแตกถอดยอดออกมาเพราะว่าถ้าเขาถอดยอดออกมาเนี่ยแปลว่าลำต้นเขาจะดึงน้ำขึ้นมาเลี้ยงยอดเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดในช่วงนั้น ต้นกิ่งเขาจะแห้งเพราะว่ามีการคลายน้ำ มากกว่าปกตินะคะจึงควรตัดก่อนที่เขาจะถอดยอดแค่แตกตานิดหน่อยหรือว่ายังไม่ทันจะแตกตาดีอะค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็เป็นช่วง ปลายเดือนกุมภานะคะควรจะตัดแต่งกิ่งกุหลาบได้แล้วนะคะ นี่ค่ะอย่างกิ่งเนี้ย เวลาเราตัดเราจะต้องตัดเหนือตาอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกยอดออกมาตรงตาค่ะค่ะทีนี้การให้ปุ๋ยล่ะให้ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นปุ๋ยสำหรับกุหลาบแล้วก็หว่านไปเลยตรงโคนต้นค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาเรียนรู้ว่าจะต้องทำช่วงไหนอย่างช้าก็ต้นเดือนมีนาในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาประมาณนั้นนะคะอย่างที่เรารู้กันว่าผู้หญิงไทยหรือแม่บ้านไทยในต่างแดนนี่
ไหนคะ
จะขยันจะ ทำทุกอย่าง แล้วแม่บ้านฝรั่งที่เขาเป็นฝรั่งล่ะคะเขาทำเหมือนเราไหม เขาขยันเหมือนเราไหม บางคนเขาก็ขยันค่ะเขาก็ทำเหมือนทุกอย่างเหมือนกันค่ะแม่บ้านฝรั่งเขาก็ทำทุกอย่างเหมือนกันทำกับแม่บ้านฝรั่งบางคนหรือไม่ได้เป็นแม่บ้านนะคะ
ข้าว
เขาทาสีบ้านเองเขาทำงานผู้ชายแบบชิลๆไม่ได้เกี่ยงงานเลยค่ะเพราะว่าผู้หญิงฝรั่งเขาไม่ค่อยเกี่ยงงานผู้ชายนะคะเขาทำเครื่องมือช่างได้เขา ทำอาชีพขับรถขนส่งนู่นนั่นแม่บ้านที่เป็นคนฝรั่งกับแม่บ้านที่เป็น ผู้หญิงไทยกับผู้หญิงฝรั่งอย่างเราๆนี่นะไม่ใช่สิผู้หญิงฝรั่งกับผู้หญิงไทยอย่างเราๆนี่ค่ะ แตกต่างกันตรงไหน เท่าที่ประมวลนะคะ ตามความเห็นของวาลีเนี่ยความแตกต่างอยู่ที่จริงๆแล้วความขยัน ผู้หญิงทุกประเทศก็จะมีคนขยันมากขยันน้อยคนขี้เกียจคน เกี่ยงงานคนสู้งานก็จะมีเหมือนกันทุกประเทศแต่ว่า จะมีมากมีน้อยก็อยู่ อีกเรื่องหนึ่งทีนี้ถามว่าแล้วผู้หญิงฝรั่งกับผู้หญิงไทยต่างกันตรงไหนตามความคิดเห็นนะคะ น่าจะต่างกันตรงที่ ผู้หญิงไทย มีความอดทนสูงมากค่ะ ผู้หญิงไทยมีความอดทนสูง อดทนต่อสภาวะความกดดันอดทนต่องานหนักอดทนต่อ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เราถึงได้อยู่กันทนค่ะ เพราะว่าพวกเรามีความอดทนสูงมากค่ะอดทนต่อสภาวะความกดดันทางด้านภาษาทางด้านอาหารการกินทางด้านสภาพอากาศ เพราะบางประเทศนี่หนาวมากเราก็ต้องทนต่อสภาพอากาศแน่นอนมีเครื่อง ป้องกันหนาวก็จริงแต่ มันก็หนาวอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความอดทนทนต่อสภาวะเรื่องภาษาที่ไม่เข้าใจต้องไม่ว่าจะเป็นการไปใช้ชีวิตไปขึ้นรถไปซื้อของเราก็ต้องอดทนต่อความกดดันที่เขาไม่เข้าใจเราบางครั้งเราสื่อสาร ไม่รู้เรื่องเนี่ยค่ะก็ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงค่ะสรุปผู้หญิงไทยกับผู้หญิงฝรั่งต่างกันตรงที่ คือ ผู้หญิงไทยมีความอดทนสูงมากค่ะ